ถามเรื่องงานการติดขัดแล้วก็มีกุมารเคยรับกุมารมา ก็ยังอยู่หรือเปล่าคะ
การงานการเงินติดขัด
เดี๋ยวเขามาขอที่หลัง
ค่ะก็เคยรับกุมารมานานแล้วสมัยยังรุ่นอยู่เลยตอนนี้ก็อายุเยอะ
สุขภาพเป็นไงหัวไหล่มีปัญหา
ใช่ปวดมันชอบปวดต้นคอแล้วก็
ปวดต้นคอกับหัวไหล่
ปวด เป็น แล้วเหน็บชอบกินเยอะพักเนี้ยค่ะชอบเป็นเหน็บเป็นทีครึ่งตัวเลย
ต้นคอหัวไหล่ ในท้องเหรอ
อ๋อมันเป็นจะขึ้นเข้าท้องเลยอ่ะเป็น
เป็นตะคริวเหรอ
ปวด
ขาแบบตะคริวแบบนี้เลย
ตามนี้ สุขภาพไม่ค่อยดี
ค่ะ
ไป สักฝ่ามือมา
ค่ะ
แล้วก็มีกุมารทองมาหนึ่งองค์
ค่ะ
ท่านเทวดาอะไรเป็นสาเหตุให้ปวดตามเนื้อตามตัว
กุมารแหละท่านเอ๋ยไปอยู่ด้วยเลยนั่นแหละนะอยู่นานแล้วสิครานั่นแหละนะมนุษย์กับคนนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เลี้ยงกุมารใช่ป่ะ
ไม่เลี้ยงคือก็มีไปตามสำนักเนี้ยไปขอหวยแล้วก็
ก็นั่นแหละไปเขาก็ให้มา
ค่ะ
ตามนี้ เอา
ก็จะมาแก้ที่
และสักฝ่ามือมีปัญหาไหมท่านเทวดา
ไม่มีอะไรท่านเอ๋ยแค่หลอกกันเลยนั่นแหละนะอยากร่ำอยากรวยถูกหวยแหละคราดิ้นรนนั่นแหละนะสักกันนั่นเอ๋ย
ค่ะ ค่ะ
งั้นก็เด็ก กุมารหนึ่งองค์ใช้เวลากี่วัน
กุมารหนึ่งองค์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ค่ะ
แค่10 วันนั่นแหละ
10 วัน
ครับหลวงตา
โอเคป่ะ10 วัน
โอเคค่ะ
ทำเมื่อไหร่
วันที่5ไปแล้วนี่ค่ะ
5 มิถุนาไปแล้ว
ค่ะ
อ้าวเอาเริ่มตั้งแต่วันที่5 6 7 8แถวนี้
เอาที่6 แล้วค่ะหลวงตาเดี๋ยววันที่5เงินไอ้นี่ออก คนงานเงินออก
เอาชัวร์
ชื่ออะไรจ๊ะกุมาร
ที่6ที่6 คือ
สังทองค่ะ
สังทอง สังทอง ไปยุ่งอะไรกับเขาว่ากุมารไม่ควรจะ
ขี่คอครับ
นะ
ขี่คอค่ะ
โอ้
แล้วไปยุ่งอะไรเขาปกติกุมารนี่มันไม่ควรจะมีสิทธิ์อะไรมาเรียกร้องอะไรเลยนะ
ค่ะ
เอาจะเรียกลูกทำไมอะหลวงตา
เอา
เรียกลูกก็เปล่า
จำไม่ได้แล้วสมัยนี้จำไม่ได้
ใหม่ๆก็เรียกใช่ไหม
อยู่กับแม่ลูกไม่เรียกแล้วแม่กับลูกมาอยู่ด้วยกันแล้วไปอยู่กับใครอะหลวงตา
มันนานแล้วหลวงตา
พอไป พูดง่ายไปรับมาเป็นลูกบุญธรรม
ใช่
จะ
โอ้
ก็ไม่เรียกว่าลูกบุญธรรมก็เรียกลูกจ๋า
ลูกจ๋า
ละ
ลูกจ๋า
เพราะนั้นนี่
มาลูกจ๋าให้แม่ถูกหวยให้
วาจา
โอ้
แม่รวยนะลูกนะ อยู่กับแม่เป็นเด็ก
ขอโทษขอโทษ
โดนเผาแล้ว
ดีว่านอนสอนมั่ง
ไม่เป็นไร
แล้วให้ป่ะถูกก็เปล่า
ไม่ถูกหรอก
คือพูดง่าย
หนูยังไม่รู้เลยหวยอยู่ตรงไหนอะหลวงตา
แต่ว่าพอเรียกลูกมาขอให้ช่วยปั๊บถือว่าเป็นทาสไปเลย
แต่หนูก็พยายามนะวิ่งหานะ
อ๋อทำงานแล้วแต่ไม่สำเร็จ
ทำมันไม่สำเร็จ
อ้าว
โทษไม่ได้ใช่ไหม
ใช่แล้วหนูก็ทำนะไม่ได้เปลือง ข้าวสุกนะหลวงตา
อ่าอ่า
พวกที่ขอแล้วไม่ได้อย่าคิดว่าขอฟรีนะพอไปทำงานแล้วไม่สำเร็จก็ต้องจ่ายใช่ไหม
ใช่ครับ
ตามนี้
โอ้
เพราะเราไม่ได้เบี้ยวนะหลวงตาเราทำแบบนั้น
เราทำแต่ว่าไม่สำเร็จเอง
ใช่มันไม่ออกเองอ่ะ
เหมือนนั่งแท็กซี่ไปไม่เจอคนก็ต้องจ่ายค่าแท็กซี่
ท่านส่งหนูไปเรียนด็อกเตอร์อาจจะถูกนะหลวงตา
ข้อตาหักเราปวดมากเลย
อ๋อเลย
นี่หนูยังบวกเลขไม่เป็นหนูเลยไม่รู้ว่ามันเลขอะไรอะหลวงตา
ใช่
แล้วมันก็ขอทุกวันทุกวันทุกงวด
หนูก็ให้ทุกงวดนะ
แต่ไม่ถูก
ไม่ถูก
อ้าว
แต่หนูก็ปลอบใจเขานะ บอกว่าไงรู้ไหม
เหรอ เพราะไง
งวดหน้าเอาใหม่
ให้ความหวัง
ใช่ใช่
ใช่ก็หนูขอก็เขาหวังหน้าหลวงตาวันๆไม่ทำอะไรก็ห่วงเรือหวยเห็นมองเห็นอะไรเรียกเป็นใบไม้นะมองเป็นกบกบของแล้วก็คิดว่ามันเรียกอะไรวะส่งเข้าไปแม่เอาแป้งมาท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 าถูถูดูดูอุ๊อันนี้แหละอย่างนั้นอย่างเนี้ย
พูดง่ายมีความดีคือให้มันมีความหวัง
พยายามด้วย ใช่ครับ
เออ
มันจะได้มีชีวิตชีวา
อ่าใช่ใช่
ใช่
แต่ว่าพอถึงเวลาก็ผิดหวังอีก
บางอีกก็ปลอบใจกันว่าไม่เป็นไรงวดหน้า
เออ
งวดหน้าเอาใหม่
เอา
ใช่คิดเหมือนนี้เลยเป๊ะเลย
30 ปีผ่านมา
ใช่ครับก็อยู่
ไม่ถูกสักงวด
มา
นี่เลย อย่าไปอาศัยพวกนี้เลยมันทำตัวไม่รอดเลยต้องไปขอน้ำแดงเราอีก
ยอม
อ้าว ชื่อมาแล้วกินอะไร
กินครับกินไม่ยากหรอกหลวงตาข้าวไข่เจียวหมูสับ
บ้าม ไข่เจียวหมูสับหนึ่งที่
ครับกินได้ทุกวันไม่เบื่อ
น้ำหนมเซเว่น
ได้ครับ
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าเหรอหลวงตา อยากไปเป็นตำรวจอ่ะ
ชุดตำรวจเด็กหนึ่งชุด ไม่ควรเลยอยู่ๆต้องมาเสียให้มัน
ไม่เป็นไรค่ะ <laughs> ตอนนั้นสมัยตอนนั้นยังไม่รู้
อ้าว ชุดตำรวจซื้อปล่อยสัตว์
ต่อครับ
ว่าไป
ได้ประกอบได้3ดวงก็พอหลวงตา
กบ3ตัวสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
โอเค กลางมิถุนาใช่ไหมไอ้
วันที่6 มิถุนาเนี่ยที่ถึงเนี่ย
วัน 6 มิถุนาเริ่มงาน
ค่ะ
สังทองไปได้
ครับหลวงตา
บ๊ายบาย
ลาหลวงตาก่อนนะคะ
จ้าโชคดี